คุณเคยเชื่อไหมว่าผลไม้ที่เรากินทุกวันอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตับของคุณอ่อนแอแบบไม่รู้ตัว หลายคนเข้าใจว่าผลไม้คือสิ่งดีต่อสุขภาพกินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ความจริงแล้วบางชนิดซ่อนอันตรายที่อาจทำให้คุณป่วยแบบค่อยเป็นค่อยไป คุณรู้หรือไม่ มีผู้สูงอายุจำนวนมากในประเทศไทย ที่มีปัญหาเรื่องตับ เช่น เหนื่อยง่าย หลับไม่สนิท อ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ และทั้งหมดนี้อาจมาจากผลไม้ที่อยู่ในจานของพวกเขาเอง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก ห้า ผลไม้ใกล้ตัวที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่ามันอาจทำลายตับของคุณได้แบบเงียบๆ และที่น่าตกใจคือ บางชนิดเราคิดว่า ยิ่งกินยิ่งดีด้วยซ้ำ อย่าเพิ่งรีบเลิกกินผลไม้ แต่ควรดูให้จบก่อน แล้วคุณจะเข้าใจว่าความจริงมันคืออะไร และคุณอาจต้องกลับไปเปิดตู้เย็นของคุณใหม่หลังดูคลิปนี้จบ คุณหมอคะทำไมอยู่ๆ คนถึงเริ่มพูดถึงตับกันเยอะขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ทั้งที่เราไม่ได้ดื่มเหล้าไม่กินยาแรง และทำไมยังมีปัญหาเกี่ยวกับตับกันมากขึ้นทุกปี
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริงๆ แล้ว ตับเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมากที่สุดอย่างหนึ่งในร่างกาย มันทำหน้าที่กรองสารพิษ แปรรูปอาหาร และควบคุมฮอร์โมนต่างๆ แต่ที่หลายคนไม่รู้คือ แม้ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่กินยา ก็ยังทำร้ายตับได้ เพราะพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอาหารที่เราคิดว่าดี
หมายถึงอาหารอะไรบ้างคะ หรือแม้แต่ผลไม้ก็ด้วย
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะผลไม้ คนไทยนิยมกินผลไม้หลังอาหารเยอะมาก แต่ลืมไปว่า บางชนิดมี น้ำตาลฟรุกโตสสูงมาก ซึ่งฟรุกโตสส่วนใหญ่จะถูกแปรรูปในตับโดยตรง ถ้ากินมากเกินไป โดยเฉพาะตอนเย็นๆ หรือตอนที่ตับเริ่มอ่อนแรงตามวัย ก็จะทำให้เกิด ไขมันสะสมในตับ และเมื่อสะสมมากเข้า จะกลายเป็นภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดตับอักเสบเรื้อรัง
น่ากลัวมากเลยนะคะ เหมือนเราทำร้ายตับตัวเอง โดยที่ยังคิดว่าเรากำลังกินของดีอยู่
นั่นแหละค่ะ คือจุดอันตราย เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ดีจะกลายเป็นร้าย โดยเฉพาะในคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ตับเริ่มทำงานช้าลง ความสามารถในการกรองสารพิษลดลง และเมื่อได้รับน้ำตาล หรือกรดผลไม้ที่มากเกินไป ตับก็รับไม่ไหว
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเริ่มมีปัญหากับตับ มันมีอาการอะไรที่สังเกตได้บ้างไหมคะ
มีค่ะ แต่หลายคนมักมองข้าม อย่างเช่น อ่อนเพลียเรื้อรัง ตื่นมาก็ยังรู้สึกเหนื่อย หลับไม่สนิทตอนกลางคืน ผิวเริ่มหมอง เหลือง หรือมีผื่นขึ้นง่าย บางคนกินอะไรนิดเดียว ก็แน่นท้อง มีลมในกระเพาะ ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณของตับที่เริ่ม ส่งเสียงขอความช่วยเหลือ
คุณหมอคะ หลายคนเริ่มเช้าวันใหม่ด้วย กล้วย เพราะคิดว่ามีประโยชน์ได้โพแทสเซียมสูง ช่วยขับถ่าย แต่หนูได้ยินมาว่ากล้วยอาจไม่ดีต่อตับ โดยเฉพาะคนสูงวัยจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ โดยเฉพาะกล้วยหอมที่สุกจัด หลายคนไม่รู้ว่า กล้วยหนึ่งลูกขนาดกลาง มีน้ำตาลเฉลี่ยถึง สิบสี่ สิบเจ็ด กรัม และน้ำตาลส่วนใหญ่นั้นคือฟรุกโตส ซึ่งต้องถูกแปรรูปที่ตับโดยตรง เมื่อเรากินกล้วยเป็นอาหารเช้า หรือกินหลายลูกติดกัน โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ตับเริ่มทำงานช้าลง ฟรุกโตสที่มาก เกินไปจะสะสมกลายเป็นไขมันในตับ จากที่เคยคิดว่าเป็นอาหารสุขภาพ กลับกลายเป็นตัวเร่งให้เกิด ภาวะไขมันพอกตับ
โห แต่กล้วยเป็นของดีไม่ใช่หรอคะ กินแล้วอิ่มเร็ว ขับถ่ายดี แล้วแบบนี้ควรเลี่ยงเลยไหม
ไม่จำเป็นต้องเลี่ยงค่ะ แต่ต้องควบคุม และเลือกช่วงเวลากินให้ถูกต้อง แนะนำว่ากินกล้วยเพียงหนึ่งลูก วัน อย่ากินตอนเย็นหรือตอนดึก และควรจับคู่กับอาหารที่มีกากใยสูง เช่นโยเกิร์ตธรรมชาติหรือข้าวโอ๊ต
มีตัวอย่างผู้ป่วยที่ตับพังเพราะกินกล้วยบ้างไหมคะ
มีค่ะ หนึ่งในเคสที่น่าจดจำคือ ลุงชำนาญอายุ หกสิบสอง ปีจากจังหวัดเชียงราย ลุงเชื่อว่ากล้วยช่วยลดความดัน ทุกเช้าเขากินกล้วย สาม ลูกและกินอีก หนึ่ง ลูกหลังมื้อเย็น ผ่านไป ห้า เดือน เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย แน่นท้อง เวียนหัวง่าย พอไปตรวจ พบว่าเป็นไขมันพอกตับระดับ สอง โชคดีที่ลุงมาพบแพทย์เร็ว และปรับอาหารทัน ลดกล้วยเหลือวันละลูก เปลี่ยนมากินผลไม้รสเปรี้ยวและผักสด ตอนนี้ตับฟื้นตัวดีขึ้นมากค่ะ
ฟังแล้วน่ากลัวแต่ก็ดีที่รู้ทันค่ะ แบบนี้คนดูคลิปนี้ต้องกลับไปดูเลยว่าตัวเองกินกล้วยบ่อยแค่ไหน คุณหมอคะ คนไทยมักบอกว่าองุ่นบำรุงเลือด แถมยังดีต่อผิวและความงาม แต่ก็มีคนบอกว่า ถ้ากินเยอะไป ตับจะพัง จริงไหมคะ
จริงค่ะ โดยเฉพาะองุ่นไร้เมล็ด หรือองุ่นที่หวานจัด หลายคนไม่รู้ว่าองุ่นหนึ่งร้อยกรัมมีน้ำตาลสูงถึง สิบเจ็ด ยี่สิบสาม กรัม และที่สำคัญคือองุ่นเป็นผลไม้ที่เรา กินทีละหลายเม็ดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งในเวลาไม่ถึง ห้า นาที เราอาจกินไปเกิน สองร้อย กรัมโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้
แค่ไม่ถึงหนึ่งพวงก็เท่าน้ำตาลเกือบสิบช้อนชาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ และน้ำตาลพวกนี้จะถูกดูดซึมเร็วมาก เข้าสู่ตับอย่างรวดเร็ว หากกินบ่อยๆ หรือกินตอนเย็น จะทำให้ตับต้องทำงานหนัก เพื่อเปลี่ยนฟรุกโตสเป็นพลังงาน และส่วนที่เกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันในตับ เพิ่มความเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัว
แล้วในกลุ่มผู้หญิงที่กินองุ่นเพื่อผิวพรรณหรือผู้สูงวัยที่คิดว่าองุ่นช่วยบำรุงเลือด อาจจะกำลังเข้าใจผิด
ใช่ค่ะ จริงอยู่ที่ สารต้านอนุมูลอิสระในองุ่นอย่าง resveratrol นั้นดี แต่ถ้าแลกมากับน้ำตาลสูง และภาระตับ เราควรเปลี่ยนเป็นองุ่นดำ เปลือกหนา กินครั้งละน้อย และไม่กินตอนกลางคืน หรือเลือกผลไม้รสเปรี้ยวแทน เช่น ฝรั่งส้มโอที่น้ำตาลต่ำกว่า
มีเคสตัวอย่างที่เกี่ยวกับองุ่นไหมคะ
มีค่ะ ป้าทองใบ อายุ ห้าสิบเก้า ปีจันครบถม เธอรักสุขภาพและอยากผิวสวย กินองุ่นไร้เมล็ดแทนขนมทุกวัน วันละเกือบหนึ่งพวง ผ่านไปสามเดือน เธอเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ หน้ามืดตอนตื่น ตรวจเลือดพบว่า ระดับเอนไซม์ตับสูงขึ้นเกินเกณฑ์ และมีไขมันพอกตับเล็กน้อย หลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดองุ่นเหลือกินแค่ ห้า เจ็ด เม็ดวัน และเพิ่มผักสดในมื้อเย็น ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมากค่ะ
โอ้โห แค่ผลไม้หวานๆที่เราคิดว่าดีต่อผิว กลับทำให้ตับเหนื่อยโดยไม่รู้เลย พูดถึงผลไม้ที่คนไทยรักมากๆ คงหนีไม่พ้นทุเรียน แต่คุณหมอคะ หลายคนบอกว่าทุเรียนมันร้อนและมันแล้วเกี่ยวกับตับยังไงคะ
คำว่า ร้อน จริงๆก็มาจากสภาวะที่ร่างกายตอบสนองหลังรับประทาน เพราะในทุเรียนมีทั้งน้ำตาลสูงและไขมันสูงในเวลาเดียวกัน ทุเรียน หนึ่ง เม็ดขนาดกลาง อาจมีพลังงานถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ และเมื่อเรากิน สามสี่ เม็ดก็เท่ากับกินข้าวเกือบสองจาน
โห แค่ของหวานหนึ่งจานแต่ทำงานหนักเหมือนมื้อใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือ ตับจะต้องเร่งประมวลผลทั้งน้ำตาล และไขมันในเวลาเดียวกัน ซึ่งในผู้สูงวัยที่ระบบการเผาผลาญเริ่มช้าลง ตับก็ต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่า ทำให้เกิดการสะสมไขมันในตับ และภาวะตับอักเสบเรื้อรังได้หากกินบ่อย
บางคนกินทุเรียนเย็นๆก่อนนอนด้วยซ้ำเพราะคิดว่าช่วยคลายเครียด แบบนี้อันตรายมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะกินตอนค่ำหรือก่อนนอน เป็นเวลาที่ระบบย่อยเริ่มช้าลง และระดับน้ำตาลในเลือด มีแนวโน้มสูงขึ้น ทุเรียนจึงกลายเป็นภาระของทั้งตับ และตับอ่อนในเวลาเดียวกัน เสี่ยงต่อเบาหวานด้วยค่ะ
มีเคสตัวอย่างจากคนที่กินทุเรียนมากเกินไปบ้างไหมคะ
แน่นอนค่ะ ลุงประเวศอายุ หกสิบห้า ปีจากจังหวัดจันทบุรี ช่วงฤดูทุเรียน เขาชอบซื้อทุเรียนสดจากสวนมากิน วันละสาม สี่ เม็ด และบางวันกินทั้งเช้าและเย็น ไม่ถึง สอง เดือน เริ่มมีอาการแน่นท้อง นอนไม่หลับ ปวดหัว และตรวจพบว่า ไขมันพอกตับระดับ สอง และเอนไซม์ตับสูงผิดปกติ หลังจากหยุดทุเรียน และหันมากินผลไม้รสเปรี้ยวแทน รวมถึงดื่มน้ำอุ่นหลังมื้อเย็น สุขภาพตับของลุงก็ค่อยๆดีขึ้นใน สาม เดือน
บางครั้งเราก็หลงรักของอร่อยจนลืมดูว่าตับเรากำลังขอร้องให้หยุดแล้วหรือยัง คุณหมอคะ สับปะรดนี่หนูชอบมากเลยค่ะ กินแล้วรู้สึกสดชื่น แถมหลายคนบอกว่าช่วยย่อยอาหารด้วย แต่ก็เคยได้ยินว่าถ้ากินบ่อยหรือตอนท้องว่างอาจทำร้ายตับจริงไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์ชื่อว่าโบรมีเลน โบรมเลน ซึ่งช่วยย่อยโปรตีนได้ดี แต่ในขณะเดียวกัน สับปะรดยังมีกรดผลไม้สูง แอซิดซิตริก และแมลิก ถ้ากินในปริมาณมาก หรือตอนท้องว่าง กรดเหล่านี้จะกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยมากเกินไป ส่งผลต่อกระเพาะอาหาร และอาจทำให้ตับต้องเร่งปรับสมดุลกรดด่างในร่างกาย
แบบนี้ตับก็ทำงานหนักโดยไม่รู้ตัวเลยสินะคะ
ใช่ค่ะ และในผู้สูงอายุที่ตับเริ่มเสื่อมประสิทธิภาพ การควบคุมภาวะกรดเกินจะทำได้ช้ากว่าคนหนุ่มสาว ถ้ากินสับปะรดบ่อยๆ โดยไม่ระวัง นอกจากจะทำให้แสบท้องแล้ว ยังส่งผลให้ตับอ่อนล้าเรื้อรัง และเมื่อเกิดการอักเสบซ้ำๆ อาจนำไปสู่ภาวะตับอักเสบได้
น่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ เพราะสับปะรดเป็นของที่หลายบ้านชอบมาก โดยเฉพาะเอาแช่เย็นกินหลังอาหาร หรือกินตอนบ่ายคลายร้อน
ใช่ค่ะ และพฤติกรรมที่พบบ่อยคือ กินตอนบ่ายหรือเย็น ซึ่งเป็นช่วงที่ระบบย่อยอาหารเริ่มช้าลง แถมหลายคนยังกินคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือ หรืออาหารเผ็ด ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ แนะนำให้กินสับปะรดหลังอาหารกลางวันหนึ่งสองชิ้นเล็กเท่านั้น และควรหลีกเลี่ยงถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะหรือตับอยู่แล้ว
มีเคสจริงที่เจอกับสับปะรดไหมคะ
มีค่ะ ป้าแสงเดือน อายุ หกสิบแปด ปีจากจังหวัดนครสวรรค์ เธอชอบกินสับปะรดเป็นของว่างตอนบ่ายทุกวัน เพราะคิดว่าช่วยให้ขับถ่ายดี และมักกินตอนท้องว่างหลังงีบ หลังจาก สี่ เดือน เริ่มมีอาการแสบยอดอก แน่นหน้าอก หงุดหงิดง่าย ตรวจพบว่ามีกรดเกินในกระเพาะและค่าเอนไซม์ตับเริ่มสูงขึ้น หลังจากลดสับปะรด หันมากินแตงโมแทนในช่วงบ่าย สุขภาพโดยรวมของเธอก็ดีขึ้น และนอนหลับได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
แค่เปลี่ยนช่วงเวลากิน ก็ช่วยตับเราได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ บางทีเราไม่ต้องเลิกกิน แต่แค่เข้าใจวิธีกิน ให้ถูกต้องคุณหมอคะ หนูเคยได้ยินว่า ลิ้นจี่ไม่ควรกินมาก แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมทั้งที่มันก็เป็นผลไม้ที่คนชอบ โดยเฉพาะผู้สูงวัย มันเกี่ยวกับตับด้วยหรือเปล่าคะ
เกี่ยวค่ะ และเป็นกรณีที่หลายคนมองข้าม ลิ้นจี่เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงมาก โดยเฉพาะกลูโคสและซูโครส แต่ที่อันตรายจริงๆ คือสารชื่อว่าไฮโปกลิน ไฮโปไกลซิน เอ ซึ่งถ้ากินลิ้นจี่ในขณะท้องว่างหรือกินมากเกินไป จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดตกอย่างรวดเร็ว และตับจะต้องทำงานหนักเพื่อปรับสมดุลนี้กลับมา
แบบนี้ตับก็จะเหนื่อยแบบไม่รู้ตัวเลยสิคะ โดยเฉพาะคนสูงวัยที่ตับทำงานช้าลงอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ และมีงานวิจัยในอินเดีย พบว่าเด็กและผู้ใหญ่ในบางพื้นที่ ที่กินลิ้นจี่ตอนท้องว่าง มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิด ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเฉียบพลันในผู้สูงวัย ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ ตับจะเริ่มล้า และอาจเกิดภาวะตับอักเสบได้ในระยะยาว
ถ้าแบบนี้คนที่ชอบลิ้นจี่ควรทำยังไงดีคะ
แนะนำว่าไม่ควรกินลิ้นจี่ตอนท้องว่าง จำกัดไม่เกิน ห้า เจ็ด ลูก วัน เลือกกินหลังมื้ออาหารหลัก และไม่ควรกินตอนเย็น หรือเลือกผลไม้ที่น้ำตาลต่ำ เช่น ฝรั่ง มะม่วงดิบ หรือแตงไทย แทนก็ได้ค่ะ
มีเคสจริงไหมคะ คนที่กินลิ้นจี่มากแล้วตับพัง
มีค่ะ ยายพะเยา อายุ เจ็ดสิบ ปี จากจังหวัดลำพูน เธอชอบกินลิ้นจี่เย็นๆ หลังตื่นนอน เพราะคิดว่าช่วยสดชื่น บางวันกินถึง สิบ ลูกตอนเช้า ก่อนกินข้าว หลังจากนั้นเริ่มมีอาการเวียนหัว มือสั่น ใจสั่น และหน้ามืด ตรวจพบว่าน้ำตาลในเลือดตก และตับทำงานช้าลง แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นภาวะไฮโปไกลซีเมีย จากการกินลิ้นจี่ตอนท้องว่าง หลังจากลดปริมาณ และเปลี่ยนพฤติกรรม ตอนนี้ยายพะเยากลับมาสดชื่น และสุขภาพตับดีขึ้นค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วแค่ผลไม้หวานๆก็มีผลต่อชีวิตขนาดนี้เลย บางครั้งสิ่งที่ดูอร่อยอาจไม่อ่อนโยนกับตับเราเท่าไหร่ก็ได้ คุณหมอคะ หลังจากฟังครบห้าอย่างหนูก็เริ่มรู้สึกกลัวนิดๆว่าอะไรก็กินไม่ได้เลย แต่จริงๆแล้วคนทั่วไปยังสามารถกินผลไม้ได้ใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ ผลไม้ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่วิธีที่เรากินต่างหากที่เป็นปัญหา ถ้าเรารู้จักเลือก รู้จักเวลา และควบคุมปริมาณ ผลไม้ก็ยังเป็นของดีที่ช่วยบำรุงร่างกาย และตับได้เสมอค่ะ
แล้วมีหลักการง่ายๆในการกินผลไม้เพื่อถนอมตับไหมคะ
มีค่ะ ขอแบ่งเป็นห้าข้อง่ายๆที่ทุกคนทำตามได้ เลือกผลไม้รสไม่หวานจัด เช่น ฝรั่ง ชมพู่ ส้มโอ แตงโม มะม่วงดิบ หลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง หรือมีรสหวานจัดจนติดลิ้น อย่ากินตอนท้องว่างหรือก่อนนอน โดยเฉพาะผลไม้รสเปรี้ยวหรือมีกรดสูง เช่น สับปะรดลำไย ลิ้นจี่ ช่วงเวลาที่ดีคือ หลังอาหารกลางวัน หนึ่ง สอง ชั่วโมง ควบคุมปริมาณ ไม่ควรกินผลไม้มากกว่า หนึ่ง กำมือ มื้อต่อวัน หรือถ้ากินหลายชนิดรวมกัน ควรแบ่งครึ่ง เช่น กล้วยครึ่งลูก ส้มครึ่งผลลงลง หลีกเลี่ยงผลไม้แช่น้ำตาล แปรรูป หรือเย็นจัด ผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้ดอง หรือแช่แข็งจะกระตุ้นตับทำงานหนัก โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ระบบย่อยเริ่มช้าลง ดื่มน้ำอุ่นตามหลังเสมอ เพื่อช่วยการย่อย และให้ตับไม่ทำงานหนักเกินไป
ฟังดูไม่ยากเลยนะคะ แค่ปรับเวลา ปรับปริมาณ ก็ช่วยตับได้เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ ฟังเสียงร่างกายตัวเอง ถ้ากินแล้วรู้สึกแน่นท้อง ง่วงเพลียหงุดหงิดง่าย อาจเป็นสัญญาณว่า ตับกำลังล้า ถึงเวลาต้องพัก และเลือกสิ่งที่เบาสบายให้กับร่างกายค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ วันนี้หนูได้ความรู้ใหม่เยอะมาก และเชื่อว่าคนดูคลิปนี้จะกลับไปเปิดตู้เย็นด้วยมุมมองใหม่แน่นอน สุดท้ายนี้หนูอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ไม่ใช่ว่าเราต้องเลิกกินผลไม้ แต่เราควรกินอย่างรู้เท่าทัน เพราะสุขภาพของตับไม่ได้พังในวันเดียว แต่มันค่อยๆเสื่อมลงจากความเคยชินเล็กๆที่เรามองข้าม การได้รู้ทันวันนี้อาจช่วยให้ตับของคุณอยู่กับคุณได้นานขึ้นอีกหลายปี
ขอแค่คุณเริ่ม ปรับเล็กน้อย ในแต่ละวันเลือกกินอย่างมีสติ ฟังร่างกายตัวเองบ่อยๆ คุณจะรู้ว่าสุขภาพดีไม่ได้อยู่ไกลเลยค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราที่จะพาคุณไปดู ว่ามีอะไรอีกบ้างที่เรากำลังทำผิดโดยไม่รู้ตัว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณมีวันที่เบาสบายและตับที่แข็งแรงค่ะ